ทำงานที่เมืองเลยกับช่าง
ชื่อว่าไอ้ทำ
อาจารย์ช่างอะไรนี่
ช่างทำ
ช่างทำ
ทำทำบ้าน
ไม่ใช่ช่างหนุ่มเหรอ
ผม
ช่างทำ
ช่างทำ อยู่อำเภอ เตาแลอำเภอปากส้ม
ปากส้ม
วนละปากส้ม
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย
อยู่ที่นั่นได้เงินค่าแรงเท่าไหร่
วันหกบาทครับ
วันละหกบาท
ครับ
อืมแล้วทำอยู่กี่ปี
มาห้าปีหกปีแหละข้าวสารถังประมาณ
ห้าหกปี
สิบห้าบาท
ข้าวสารถังละสิบห้าบาท
อะไรกิโล ร้อยสิบบาท เรียกว่าวิ่งกายอีสองหนึ่งบุญผมเนี่ยเรียกมาห้า ถังห้าร้อยกิโล
ห้าร้อย ข้าวถังละสิบห้าบาท
เนอะ
ได้ค่าแรงเก้าบาท
สอบ ว่าเขาว่าวันหนึ่งเขาเนี่ยได้ หุบนายจ้างเขาพุ่นจ้างหกบาทไอ้จัน
หกบาท หกบาทเองเหรอ
อ่าหกบาทครับเป็นบาทเด้
อืม อืม
เป็นบาทแล้วครับ
แล้วทำอยู่ห้าปี
มาประมาณห้าหกปีอะปากส้มปากส้ม
ทำอะไรทำอะไรครั้งแรกทำอะไรทำ
เป็นช่างขาวเนี่ยช่างตีปูเนี่ยช่างไม้ตีปูมาสามตีปูปั๊บ
ช่างไม้ อืมอืมอืม
เอาเพื่อส้มเจ้าเลยนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุ
ว่า อายุประมาณสิบเจ็ดปีขึ้นนี่แหละ
สิบเจ็ดปี
อ่าประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีแหละ
ทำอยู่ห้าปีก็ยี่สิบกว่า
ว่าว่าเออมายี่สิบแปดมาบวช
บวชที่วัดไหน
วัด มาฆ่าพวกนี้นะวัดหนองเชือกนี่แหละ
วัดหนองเชือก
ว้ายหนองเชือกห่างมันหนองใกล้
วัดหนองตะไก้
เออสั่งสามขี้
วัดสว่างสามัคคี
ครับผม
วัดศรีสำราญ
เออเดี๋ยว
วัดศรีสำราญ
อ่าเป็นไรอยู่ห้าปี
ห้าปีบวชอยู่ห้าปี
ไปอยู่บ้านไหนห้าปี
เป็นเท่าไหร่สิบห้าปี
โอ้วันนี้บวชพระบวชบ้านนี้อ่าวันนั้นอีกเจ็ดปี
เจ็ดปี
นั่นแหละ พวกเจ้าพี่น้องอ่ะบอกน้องตายอะไรเงี้ย
แล้ว
วัดทำไมต้องมาสมบัติตาบอดทำไม
ไปทำงานที่ไหนโดนอุบัติเหตุตาบอด
อยู่วัดชลบุรี
ชลบุรีอ่ะ
อ่าสุด อำเภอ จังหวัด ระยอง
ระยอง
ระยองเออแล้วแล้ว
ไม่ใช่ชลบุรีนะระยองนะ
อ่าไม่ไม่คิดต่อกันไม่แต่ต่อกันนะ
อืม
ระยองอ่า อ่าอย่างว่าอะไรนะระยองอำเภอแสนด้านแล้วระยอง
อืมอืม
นะ อ่า
โดนตะปู
ระยอง
โดนตะปูทิ่มตา
บอกใช่เขาตายกับเรื่องสนุก
อ่า
ไอ้มันจะใช้ใจ อย่างเจ๊คนของจากว่าอีเจ๊อีอย่างอีโอไม่น่าอีเจ๊อีเราไม่เอาอย่างไร